จะทอดหมู สามชั้นเค็มนะคะ อันนี้เวลาคุณเลมโบ้ซื้อมาเขาก็จะซื้อมาเป็นชิ้นนะ แล้วเวลาเรากินไม่ทันเราก็จะมาหั่น แล้วก็เอามาเข้าช่องฟิตไว้นะ เวลาเราเอาเข้าช่องฟิตคือเราจะต้องเอากระดาษแว็กนะคะ พันพันรอบๆ ก็คือ ไม่ให้เขาติดกันนั่นเองจ้ะ เนี่ยพันรอบๆแบบนี้นะ เพราะเราสังเกตว่าเบคอนบางยี่ห้อบางชนิดเขาก็จะพัน พันด้วยกระดาษแว็กนะคะ วันนี้จะทำข้าวต้มจ้ะ อาการไม่ค่อยดีพี่น้อง การเป็นทรงลงเซ็งเล่ง จะทำข้าวต้มแล้วก็จะมีเมนูแนะนำด้วยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ เอาหมูมาเรียงเลยค่ะ เหลืองหอมสุกแล้วนะคะ ซับน้ำมันค่ะ น้ำมันที่เหลือนี่ไม่ได้ใช้ต่อนะคะ เอาทิ้งเลยค่ะ มันก็จะเป็นกลิ่นของหมูเค็มฮะ ไปผัดไปทอดอะไรก็ เสียรสจ้ะ นอกจากว่าเราจะทอดใหม่ แบบหมูเค็มเหมือนกันนะ ค่ะ จากนี้เดี๋ยวเรามา ผัดเห็ดน้ำมันหอยกัน อันนี้เป็นเห็ดนางรมที่เราเก็บไว้ในช่วงฤดูร้อนนะ สุกแล้วค่ะ ต้มสุกใส่เกลือ แล้วก็เอาเข้าช่องฟิตไว้ อันนี้เอามาวางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ส่วนนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะ เป็นเห็ดสด เราไม่เอาออกมาวางไว้ในอุณหภูมิห้อง เราจะเอาออกจากตู้แช่แล้วจะลงกระทะเลยนะคะ ตามด้วย กระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบซื้อมาจากร้านแขกจ้ะ เห็ดนางรมมีชื่อในภาษาสวีดิชว่า ostronmussling ไงนะคะ ดูตามแผนที่สวีเดนแล้วก็คือจะอยู่ กึ่งกลางของประเทศสวีเดนลงมาทางใต้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานหรือว่าค้อนหยวนนะคะ ค้อนหยวน stensopp หรือว่าเห็ดผึ้งหวานนะคะ ก็จะอยู่ทั่ว ของประเทศสวีเดนนะคะ เพราะว่าแผนที่ดำๆนี่คือมีทั่วประเทศจ้ะ ตั้งกระทะจ้ะ ใส่น้ำมันนะคะ กระเทียมจ้ะ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เราจะใส่เห็ดผึ้งหวานก่อนนะคะ เพราะมันเป็นเห็ดสดจ้ะ อันนี้ไปล้างน้ำแข็งออกแล้วก็รีบเอาลงกระทะเลยนะคะ เพราะว่าของสดเราจะไม่เอาออกมาวางไว้ด้านนอกนานจ้ะ ผัดพอเห็ดแตกๆนะคะ เราก็ใส่ นี่เลยค่ะ กระเจี๊ยบนะคะ ตามด้วยเห็ดนางรมค่ะ เห็ดนางรมนี่เขาสุกแล้ว ไม่เป็นไร เรามาปรุงรสเลยค่ะ น้ำมันหอยมาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเราผัดน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ รสดีค่ะ น้ำตาลนิดจ้า พริกไทยนะคะ เรายังจะมีดอกหอมที่เราเก็บเอาไว้ในช่วงฤดูร้อนมาใส่อีกนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในช่องฟิต เดี๋ยวขอผัดพวกนี้ก่อนค่ะ อันนั้นก็เก็บสดเหมือนกันนะ นี่นะคะ ดอกหอมจ้ะ ดอกหอมปีที่แล้วนะ ดอกหอม ดอกหอม ผัดเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นจ้ะ เพราะก็ยังหวานอยู่เหมือนเดิม รอให้ <coughs> ดอกหอม สุกก็ จัดใส่จานได้เลย อยากเห็ดจากพืชผักในรั้วในสวนนะ สุกแล้วจ้า ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟนะคะ ไอ้ย่า หอเจี๊ยะ หอเจี๊ยะ ก็แบบนี้เลยนะคะ หมูเค็มของเราค่ะ ตามด้วยข้าวต้มแบบแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ จะเรียกว่าข้าวต้มหรือข้าวเปียกก็ได้นะ มาจ้าพี่น้องจ้ามาทานข้าวต้มไปด้วยกันนะคะโอ้โหตอนนี้คือหอมมาก ทั้งผัดเห็ดแล้วก็หมูทอดด้วยค่ะข้าวต้มร้อนๆเลยจ้า ทานข้าวเสร็จแล้วก็มีสตรอเบอรี่กวนตบท้ายนะคะสตรอเบอรี่ในสวนของเราที่เรา ตากแห้งแล้วแช่แข็งไว้จ้ะ มาจ้ามาทานข้าวต้มด้วยกันจ้าพี่น้องจ้า วันนี้แม่ครัวก็จะทรงลงเซงเลงสักหน่อยจ้ะ คือโดยส่วนตัวแล้วจะชอบข้าวต้มแบบข้นๆแบบนี้นะคะ ผัดเห็ดอร่อยมาก ดอกหอมครับ ขาเห็ดผึ้งหวานจ้ะ กระเจี๊ยบก็อร่อยจ้ะ ยังไม่ไปดูขอนเดิมเลยค่ะ คงขึ้นมาหลายรอบแล้วจ้ะ ที่เราไม่ไปดูเพราะอะไรเพราะเรายังกินไม่หมดในตู้แช่ที่เราต้มเอาไว้เยอะ แล้วก็ที่อบแห้งก็มีเยอะจ้ะ คุณลิมโบ้ไปตลาดวันนี้เขาไม่ให้ไปด้วย เพราะว่าเขารู้ว่าผักกาดหอมอาการไม่ค่อยดี อธิบายไม่ถูกจ้ะ สงสัยเป็นไข้ใจ ได้รับข่าวจากทางบ้าน เรื่องเงินเงินทองทองทีไรเป็นไข้ใจทุกทีพี่น้อง น้ำท่วมปากจ้ะ น้ำท่วมปากคือ พูดลำบากนะจ๊ะ คุณเลมโบ้ไปรับยาเขาค่ะ ไปเข้าโรงยิมแล้วก็ไปรับยาแล้วก็เข้าตลาดจ้ะ โอ้ อร่อยจริง หอมพริกไทย ผัวชอบจับจ่าย เมียก็ชอบถนอมจ้ะ กระเจี๊ยบนำมาผัดน้ำมันหอยมันจะ ลื่นๆดีนะ เข้ากันดี มันทำให้ ผัดของเรามันแบบว่า ละมุนลิ้นนะจ๊ะ หมูเค็มก็ เขาไม่เหนียวนะคะ หมูสามชั้นเค็มมันไม่เหนียวนะ ทอดแล้วก็หอมจ้ะ หอมกระเทียม ถ้าทำเองกินไม่ได้นี่อดแน่จ้ะ ฝนฟ้า ตกอากาศมืด อยู่บ้านนอกคอกนาเมืองนอกจ้ะ น้ำพริกกะปิ คลุกข้าวแล้วก็ทานกับอันนี้ก็อร่อยจ้ะ ทานเปล่าทานกับข้าวสวย ก็อร่อย เห็ดผึ้งหวานก็มีทั้งต้มไว้อบไว้แล้วก็เก็บสดนะคะ ที่เก็บสดก็คือเอามาไว้จัดหน้าตาของอาหารแบบนี้ละจ้ะ แล้วก็เอาไว้ทอดให้โทเบเขาจะชอบชุบแป้งทอดจ้ะ ชุบแป้งทอดเห็ด ต้มด้วยหม้อ หุงข้าวนะคะข้าวต้มมาจ้ะ ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากต้มแล้วใส่น้ำเยอะๆมันก็เป็นข้าวต้มจ้ะ เคล็ดลับก็คือ ใส่ข้าวเหนียวลงไปสักนิดนึง ข้าวสารเหนียวนะ จำเคล็ดลับมาจากร้านข้าวต้มนะคะเวลาเขาต้มข้าวอ่ะก็จะใส่ข้าวสารเหนียวไปนิดนึง ข้าวมันจะไม่ใส มันจะ นุ่มๆนวลๆ <sighs> ถอนหายใจแรง <laughs> อยู่กับคุณเลมโบ้ถอนหายใจลงคอพี่น้องแกชอบถาม เป็นห่วง เห็ดผึ้งหวานครับ เห็ดอะไรก็ใช้ได้หมดแหละพี่น้อง เห็ดนางรมนางฟ้าเห็ดฟาง เห็ดเข็มทอง โอ้ ผักอะไรก็ผัดรวมๆไปอร่อยหมดอะ ผัดน้ำมันหอย อันนี้ ภัตตาคารบ้านป่า อร่อย คุณลิมโบ้เขามีเมนูของเขาแล้วนะคะ วนเวียนอยู่กับมันฝรั่งและไส้กรอกน่ะ เมื่อวานนี้ เราก็ทานอาหารที่เราเตรียมไว้รับแขกนั่นแหละ เค้กกล้วยหอมแล้วก็ข้าวต้มจ้ะ สุดติ่งกระดิ่งแมว เจ้าพี่เลนนอนอุตุอยู่ด้านบนนะคะ ท่านใดที่ถามหาคุณย่ามาก็คือคุณย่ายังไม่ได้ผ่าตัดนะคะ เมื่อวานนี้คุณเลมโบ้ก็คิดว่าคุณย่าจะผ่าตัด หมอก็เลื่อนไปอีกแล้ว นี่ก็คือ การกินสตรอเบอรี่กวนของเรานะคะ แม่น้องออรอนจะชอบมาก มันมีเยอะจนได้กวนนะคะ ถ้าเรากัดเลยอย่างนี้นะ มันจะเปรี้ยวจ้ะ ก้อนมันเหนียวเหนียวมันจะติดฟันนะคะ ชอบลอกออกมาแบบนี้ค่ะ เวลาเราตาก เราก็ตากในมุ้ง คอนโดนะคะ อร่อยจ้ะ เรียกได้ว่าสวงวะสวงวะ คือว่ามันสวงนะ หวานหอม ไม่คิดว่าจะได้ ทำและจะได้กินสตรอเบอรี่กวนจ้ะ ผลงานการปลูกในรั้วในสวนนะ กวนก็ไม่มีอะไรมากพี่น้อง เอาสตรอเบอรี่สุกที่ทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ลงหม้อค่ะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆก่อนนะ ก่อนที่น้ำเขาจะออก คนคนไปนิดนึง น้ำสตรอเบอรี่ก็จะออกเองจ้ะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จะใส่น้ำตาลก็ได้ ใส่เกลือนิดหน่อยก็ดี ไม่ใส่ก็ได้ พอเขาเละแล้ว เราก็ใช้เครื่องปั่นจ้ะ ปล่อยให้เย็นก่อน ปั่นปุ๊บ จากนั้นก็ นำไปแผ่กับ กระดาษอบขนมปัง กระดาษไขจ้ะ มีคลิปลงไว้ให้ชมนะคะ จากนั้นก็เอาเข้าในมุ้งจ้ะ ตากไม่ต้องให้แห้งมาก นำมาม้วนๆแล้วก็ เอาเข้าช่องฟิตไว้จ้ะ ที่เราเอามาก็ได้ทานนะคะ ดูค่ะ ใครไม่รู้ก็คิดว่า เหมือนกิน เนื้อดิบเนาะ เนื้อแดดเดียว เอ้ย เนื้อดิบ เริ่มเคี้ยวฟันหน้าแล้วจ้ะ พอติดฟันแล้วแบบ อมเปรี้ยวอ่ะ อร่อยจัง อยู่คนเดียวเหงาๆจ้า ถ้าไม่ได้ ทำคลิปไม่ได้เล่น YouTube ถ้าไม่ได้เล่น YouTube ไม่ได้ทำคลิปหรือว่าไม่มี Facebook โอ้ย ก็ได้ทำ YouTube ได้ทักทายกับ FC ได้รับกำลังใจดีๆจาก ทุกท่านนี่แหละค่ะมีกำลังใจสู้ต่อ จ้าก่อนจะปิดคลิปมาดูความน่ารักของพ่อบ้านใจป๋านะคะ <laughs> พ่อบ้านใจป๋าฉายานี้ได้มาจากน้องออนอรไทยนะคะ แกเข้าบ้านมาพร้อมกับอะไรที่นอกเหนือคำสั่งด้วยแหละพี่น้อง แต่ก็น่ารักนะก็ต้องขอขอบคุณเขาเนาะหอมบอกว่าถ้าแวะตลาดให้ซื้อผักชีไทยมาให้ด้วยนะ ดูค่ะซื้อร้านแรกคงจะ ขยุกขยิกนิดนึงอันนี้ล้างน้ำเขาก็ฟื้นขึ้นนะ แล้วก็มาได้อีกแพ็คหนึ่งอันนี้ก็สวยขึ้นนะ แถมยังมีที่แช่แข็งมาด้วยแล้วจะมาทำอะไรทีนี้ ค่ะอันนี้หอมสั่งนะคะหอมจะเอามาจัดเมนูอร่อยอร่อยค่ะเฟรชเฟรชก็คือหมูบดนะคะ เป็นแพ็คใหญ่เลย ชิคลิงฟิลี เนื้อไก่ของเจ้าขี้เหร่แหละก็คนกินด้วยนั่นแหละค่ะ ค่ะตามด้วย köttbullar ก็คือ ลูกชิ้นน่ะ vitlök กระเทียมค่ะ radish มาอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น ข้าวเกรียบนะคะข้าวเกรียบ ซื้อมา4แพ็คเลยค่ะ ก็มีงาดำและงาขาวนะเราก็เอามาจี่ในเตาผิงเป็นของขบเคี้ยวหน้าทีวีจาก เม็ด วีตเบอร์โนก็คือถั่ว สีขาวค่ะ อันนี้หอมต้องการมานานแล้วค่ะกระปุกเกลือนะเพราะว่ากระปุกเดิมมันเก่าแล้วค่ะมันเปื้อนมอมแมม ซันก็คือกระปุกค่ะ กระปุกเกลือค่ะเกลือค่ะแล้วก็ ยาลาเพโนก็เป็นเหมือนพริกดองนะคะแล้วนี่ความน่ารักค่ะ น้ำส้มนี่ของแม่บ้านนะคะ มาทีเป็นแพ็คเลย อาหารก็ยังวางอยู่ตรงนี้เลยค่ะ มาถึงก็มาดูทีวีค่ะกีฬา โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอบพระคุณที่ติดตามมาเข้าครัวทำกินง่ายๆครัวไทยในสวีเดน ไปพร้อมๆกันค่ะแล้วก็ได้ ชมความน่ารักของพ่อบ้านด้วยนะคะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า